ถ้ามีคนโทรมาไม่รับเรารู้สึกว่าเขาลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเรา <laughs> ตั้งแต่เด็กมาไม่รู้จักคำว่า introvert ใช่ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นอะไรนะแต่ถ้ามีคนโทรมาไม่รับไม่ชอบคุยโทรศัพท์จะคุยอยู่กับเพื่อนแค่ประมาณ1คน
มีเหตุผลไหม
มีการที่เขาโทรมาแล้วขึ้นเบอร์ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเรา
เหมือนดราม่านั่นเลยอ่ะที
อะไรอ่ะ
่หมอกลางไอ้ที่บอกว่า
อ๋อ
Gen Z ไม่
อ๋อเด็กเด็กเด็กรุ่นนี้จะแบบเป็นเหรอ
เออเออเออ แล้วมีคนเอาคลิปเนี้ยไปเหมือนพูดในวงกว้างแล้วเขาก็เริ่มแบบเป็นดราม่ากันว่าอุ้ยนี่ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ฉันน่ะไม่ได้รู้สึกว่าคนที่โทรมาเขาไม่มีมารยาทนะมันเป็นที่เราเองที่เราไม่อยากคุยอันนี้เป็นที่เราล้วนๆเลยว่าเรารู้สึกว่าเขากำลังก้าวก่ายเรา
อ่า
<laughs> ฉันน่ะนั่งมองจออย่างนี้นะมองจนกว่าเขาจะวางและฉันก็จะเท็กซ์กลับไปว่ามีอะไร <laughs> และมันจะมีคนบางประเภทอีกเหมือนกันที่พอกูเท็กซ์ไปปุ๊บโทรกลับมาอีก
อ้าวก็ว่างนี่
เออใช่ก็ว่างไง
ก็ว่างนี่
ก็พิมพ์สิ <laughs> ก็จะไม่รับอีกด้วยนะก็จะนั่งดูแล้วเขาก็จะวางไปก็จะเทคกลับไปอีกว่าโทรมาทำไม
พิมพ์มาเลยอ่าอ่าอ่า
มีอะไร
อันนี้คือการยกตัวอย่างหรือเคยเกิดขึ้นจริง
เคยเกิดขึ้นบ่อยหลายครั้งมาก <laughs>
<laughs> เป็นมานานแล้วยังอันนี้
ตั้งแต่เด็กโอ้โหตั้งแต่มีโทรศัพท์เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
อ่า
ตอนนั้นนะเมื่อก่อนมันยังไม่ได้เป็นแบบ LINE ไม่ได้เป็น Facebook ไม่ได้เป็น IG มันคือ
มันคือเมสเซจ
SMS
เรายอม
กูก็ใช้ SMS นั่นแหละ
เรายอมเสียตังค์ SMS เลยโอ้โห
ถูกต้อง ยอมลงทุนพิมพ์เพื่อจะได้ไม่ต้องคุยกับเขา